ผมอยู่สวนเอื้อยขันเอาน่วยนะครับวันนี้เพิ่น ปลูกหอมกับปลูกกระเทียมนะครับ แดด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 
บอกผู้สาวโทรมานี่เห็นเนี่ยยังคือพอหอดคือเก่านั่นล่ะ
ทงมานี่ม่วง30
ครับ
อ๋อ
โทรมานี่ม่วง30บอกว่าผู้สาวผู้บ่าวยังคือหอดคือเก่านั่นล่ะ
ครับ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่บ้านบอนยางชุมน้อยศรีสะเกษนะฮะ <laughs> บ้านบอนยางชุมน้อยศรีสะเกษนะครับ ปลูกหอมวิถีชีวิตการปลูกหอม ปลูกหอมปลูกกระเทียมนะครับ อันนี้คือปลูกกระเทียมหรือปลูกหอมบ่บ่อย
หอมแดงครับ
หอมแดง
บักกิ่ง15กับปลูกกระเทียมบักกิ่ง14 13
มันจะห่างกว่า
ทีกว่าครับ
ทีกว่าแม่นบ่
แม่นครับ15ห่าง14ก็ทีลง13 10ฮอด12ผักกระเทียม
อันนี้คือลูกกิ่งครับตัวกิ่ง พอเขากิ่งไปตัวนี้มันจะเสียบลงดินเป็นรูนะครับ เป็นรู เวลาปลูกเขาก็หยอดลงตามรูที่ลูกกิ่งเสียบนะฮะ 1 2 3 4 5 6กิ่งที่หนึ่งได้6หูครับ สมัยตะกี้ใส่คนในการซักลุงเอานะครับเดี๋ยวนี้ทันสมัยครับ
ก็ได้สดยื่นยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยจะได้สดยื่นใช่หรอตนาเนี่ยโอ้ยลูกหลานเอ้ย
กำลังเบียกมาก เขาสิถ่ายรูปเฝ้าอ้าว
เขาปลูกหัวใหญ่มาแล้วบ้านให้เจ้าภาพว่าปลูกหัวน้อย
จะพาปลูกเทียมให้
โอ้เพิ่นสิปลูกผักเทียมเพิ่นนัดกันมาแล้ว อยู่
แล้วก็บอกของแล้วถ่าย
ก็แม่นเด้อถึงซั่วก็ผัวฉันอยู่
มือได้นะบอกไปน่ะนี่มือได้นั่น
บอกแล้วเลยว่าคนมันเขาถ่ายรูปซื้อดอกแล้วบ่ได้อัดเสียง
แม่นบ่
ถือสาดอ้อมเฮียนอยู่หั่นเด้อ
สมัยตะกี้ใส่หยังซักให้มันเป็นหู
อัน
เนี่ยบ่เลย
เขาเน็บไปเลย
โอ้เน็บไปเลยเน็บไปเลย
บามันเปียงกันเลยมาให้เอา10 20เส้น30เส้นบาทเฮาก็มาวัดเอาเป็น
โอ้
เม็ดนึงเฮาเอาจักเส้นจักเส้นหาเส้น6เส้นเนี่ยนะ
มันได้มาตรฐานบัดนี้
มันได้มาตรฐานของมัน
สมัยตะกี้เน็บเอาเลยมันเปลือง
10ตะกี้เฮา
ครับ
เฮ็ดบักกิ่งซุมื้อก็คือกัน แล้วเที่ยเฮามา12 13 14 15 16 17แล้วตั้งเสียว
แล้วแต่สิที่สิห่าง
บาดนี้บาดเฮาจะได้ให้มัน ขยายโพ้นออกดีคือว่าอย่ามันเต็มผักเฮาหน่อยก็เป็น17 18ไป
ครับ
เอาตัวนี้ม้วนกิ่งบ่กิ่งไว้เนี่ยไว้หัวใหญ่ก่อน
คัน คันผักเฮาหลายก็13 12 14
อืม
แต่ว่าหัวมันบ่ใหญ่ยามมันเฮากู้
คำมันที
กิ่งเอาไว้
มันทีมันบ่มันหัวบ่มุกหัวบ่งาม
อืม
คันเฮากิ่ง14 15ไปหัวมันมุกมันใหญ่มันงาม
ครับ
มันหยับไปบ่หลายได้อเหรอหยับไปบ่ไกลได้อเหรอลอยใบ
คือม้วนนี่
เอาหันละไปกิ่งไปกิ่งหน่อยลูก
เฮาแกะแล้วแม่นบ่ครับเฮาแกะออก
แก่แล้วครับแก่แล้ว
แกะแล้วมันก็เป็นหัวบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่า
บ่ใหญ่
พอเวลามันเฮาเก็บน่ะมันหัวใหญ่แม่นบ่ครับ
เวลาเขาเก็บแล้วหัวมันบาดนี่โคโลเคเลซ้ำ กำปั้นเฮาคำไข่นกก้ระทานั่น
โอ ซ้ำม่วนเขาเจ้าขายนั่น
เออน่ะซ้ำนั่นล่ะ
อืม
นี่ของเรานี่มันพันธุ์ใหญ่เด้นี่
เออพันธุ์ใหญ่บ่
นี่พันธุ์ตาเข้ม
อืม
อันบ่ตายเข็มบ่มี
แต่ว่าเฮาเอาลงเทื่อละหัวนี่มันก็แตกแม่นบ่ครับ
พันธุ์
มันสามหัวสี่หัว
นี่หัวนี่บาดมันใหญ่มาแล้วมันจะแพร่ออก3 4
ครับ
มามันก็สิสาม
5
โอ
หัวสี่
6
้
หัว
คันถือพันธุ์มันดีก็2 3ก็หัวใหญ่แห้ง
ครับอื
นั่นล่ะนะ
มๆๆๆ
ถ้าถือตัวแพรมาเลเซียนั่น2กอ4 2กอเงานี่มันจะได้กำหนึ่ง
ครับ
10 หัวบ่ติ
อืม ครับ
มันเป็นแบบนั้น มันมีหลายอย่าง
อืม
กันคันบ่เชื่อเนี่ยไปถามอันแม่ใบกับฮู้ดอกเพิ่นรายละเอียดเพิ่นปลูกผักหลาย
อืม
แม่ใบเพิ่นปลูกผักหลาย หมู่บ้านเพิ่นก็ลงหมู่บ้านมันลง2ไร่
อืม
ลงก่อนอะไรนึง
ครับ
หัวหน้าบ่ได้มาถ่ายเอาคนโอ้ย คนจะมันหลาย
อืม <chuckles> ฮ้อนแต่เช้าเนาะแม่เนาะฮ้อนมื้อนี้ อืมฮ้อนฮ้อนฮ้อน แดดฮ้อนแต่เช้า
เจ้า มาถามครูหน่อยหมู่อยู่บ่
เอาแล้วเห็นหัวทาง นี่แหละนั่นหนานดูดีละ
นี่ตัวนี้ว่าจะผูกรากกันให้มันพ่อมันสิพ่อบ่
ก็นานที่ดอก
บัดนี้ค่าแรงจั่งใดครับ
ค่าแรงก็250ฮอดเที่ยงฮอดเพล
ฮอดเพล
ฮอดเพลฮอด5
สอง
ครับ 230
โมงเฮา 230 ไหม
บ่
ครับ
กลับนั่น200ซื่อๆเลืย 11 โมงไปเป็นราคา
อ ม
ไปราคาใหม่ชั่วโมงละ
ใหม่
อ๋อ
50 บาท
ครับโอ้ฮอด5 โมง
ไล่เอาเลยชั่วโมงละ50 บาทฮอดโมงแรกก็600
ครับ
รับเป๊ะๆแล้วก่อน5
คัน คันเราแล้วก่อน5โมงเดะ
5 โมงราคาเท่าเก่า
โมงก็ 450ไป
โอ้ครับ
ตามระยะของมันนั่นล่ะ
บอกดีๆเลยอย่าพาเจ้าลงอันนั้น
อืม
มันก็แม่นตัว
อืมๆๆ
เขาบอกจังสันตอนเถียงไม่ระวังเด้อ
เอากว่า เขาสิว่าพันนี้มันเหลือเกินเนาะ
อืม คือ คล้ายๆว่าเหมาหรือรายวันนี่
รายวันรายวัน
นี่ได้วัน
อ๋อครับอืมๆ
เขารายวันเขาเฮ็ดเป็น รายวันมือนึงเขาเฮ็ดเป็นสองเกาะ
อ๋อครับอืมๆ
จาก11 โมงไปก็มีเจ้าใหม่มาเขามา
เขามา
ครับอืมๆ
เป็นอีก ราคาเท่ากัน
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 ครับ
ผู้เพิ่นใจดีผู้เพิ่นใจดีเพิ่นก็นำสมนำแสวเหล่ายาปี้มื้อกินดอก
อืม
ฮ้อนเพิ่นก็ไปซื้อน้ำส้มให้กินมันฮ้อนนี่
ครับครับ
มื้อนี้บ่ทันซื้อมาซ้ำ
อืม เพิ่นสิได้ยินแล้วล่ะ
คือสิอย่างนี้แหละเนาะ
ครับได้ยินแล้วล่ะ อันนี้คือกระเทียมแม่บุญ กระเทียมมีกระเทียมนำคือกระเทียมนี่1กีบต่อ1หัวแม่นบ่แม่
แม่น
แต่ว่าถ้าเป็นหัวแต่ว่าถ้าเป็นหอมนี่มันสิได้หลายกีบเป็นบ่
หลายยอดนี่มันขึ้นคันถ้ากีบเดียวมันก็ขึ้นยอดเดียว
ครับ
ถ้าปลูกเป็นหัวสิมันสิได้หลายนะ เป็นหัวน่ะ
นี่ก็ขึ้นจังซี่ก็ขึ้นยอดเดียว
โอ้ครับ ถ้าเป็นหัวนี่แม่ถ้าเป็นหัวแบบ
เป็นหัวขึ้นหลายยอดแล้วนะมีแต่กีบอยู่ในหั่น
บ่อ๋อ
คือหอมเฮาน่ะ
มารับจ้างคือกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
รับจ้างคือกัน
ถ้ามือก็ไปหากลางม่องทุ่งนา
บางเทื่อก็ไปกลางม่อง
ครับ
หากินน้ำ
หากินน้ำ
หากินน้ำหาเงินน้ำ
ครับ
แต่ของพ่อเฮ็ดอยู่บ่พ่อ
บ่ครับ
รับจ้างเอา
รับจ้าง
เพราะมันใส่ทุนเนาะพ่อใส่ทุนอยู่เลยเนาะ
ใช่แล้วครับ
ใส่ทุนหลายใส่ทุนหลายน้ำ
ใส่ทุนหลาย
ครับ
บ่ใส่ทุนก็ปลูกอยู่ซั่นล่ะ
ก็นอกจากมาปลูกก็คือเฮ็ดนานำบ่พ่อ
เฮ็ดนานำ
เฮ็ดนานำเฮามีข้าวกิน
แม่ กินจากเลี้ยงแน่ละเขาก็ได้
ครับใกล้สิได้เกี่ยวแล้วเนาะ
ครับ
เคลื่อนพันธุ์หยังแม่
พันธุ์หยังนะคะมันรุ่นเล็กมันกับพันธุ์เดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเฮาคัดออก
โอ้เฮาคัดออก
เฮาคัดออกนี่ม้วนนี่มันก็สิเป็นรุ่นของมันต่างหาก บัดไปปลูกใส่กันกับหัวใหญ่ตัวนี้บ่เป็นหัวง่าย ตัวมันสิตั้งตัวได้
ต้องมาปลูกต่างหาก
แม่นต้องปลูกต่างหาก
ถ้าไปปลูกใส่หัวใหญ่มันสิ
แม่น
หัวใหญ่
หัวใหญ่หนูหัวใหญ่สิเป็นหัวแล้วม้วนนี้กำลังสิขึ้นองค์
ครับ แต่ว่าถ้าเฮามาปลูกต่างหากมันก็หัวใหญ่คือกันแม่น
หัวใหญ่คันขึ้นงามมีแต่หัวใหญ่แล้วหำใหญ่ซ้ำกันแล้วก็ม้วนหัวใหญ่น่ะ
ครับ
แต่บ่ว่าสิใหญ่กว่าเด่น งาม
มันก็แตกออก <coughs> 2 กีบ 3 กีบ 4 กีบ
แม่ สองยอด
ครับ
สามยอดย่างลายนี่นี่หัวน้อย
ยามกู
ๆเนี่ยมาเบิ่งเด้อ
เออ
มันสิซ้ำใดเขาปลูกหัว
ว่ามัน
รุ่นน้อยกับรุ่นใหญ่มันสิ
ครับ
เอื้อยเจ้าเขาไปกู้
เพราะว่า
รุ่นตัว
ถ้าเฮาปลูกหัวซ้ำนี่ว่าช่วงเฮากู้มันสิหัวซ้ำใดเนาะ ครับ
บ่สดีบ้านเนาะ
<coughs> สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว
100 คนก็ได้อีกข้อได้อีกไรนึง
กระสอบไผกระสอบมันหรือกระสอบทีมงาน
หลังจากปลูกแล้วแล้วนะครับ ทุกคนจะต้องมาช่วยกันซะฟาง มาใหญ่ฟางครับ เพื่อรักษาความชื้น ให้กับกระเทียมกับหอมครับ แล้วก็เวลาเรารดน้ำนะครับ จั่งบ่สะหน้าดิน นี่คือกระบวนการสุดท้ายนะครับ ของการปลูกหอมปลูกกระเทียมรับจ้างนะครับ <coughs> ก็คือ เอาเฟืองมาปก เป็นอันเสร็จสิ้น
เออ อีหัวขับรถเป็นตัว
กินข้าวนำกันครับ ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับ อยู่สวนเอื้อยขันอ่าวน้วยครับ ยางชุมน้อยศรีสะเกษครับ บ้านบอน มาเบิ่งอาหารการกินก่อน
นั่นดิ
ก้อยกุ้ง
เอาเกี่ยวน้ำจะไง
ก้อยกุ้งนึ่งไก่ ผัก อันนั้นแจ่วพริกดิบ
เออ ไปนั่งกินข้าวมันถึงจะเอื้อก่อน
ทอดปลา